หมดปัญหาปลูกมินิคอสแล้วยอดใบไหม้แค่ทำตาม สาม ข้อนี้ใครปลูกผักสลัดจำหน่ายอยู่นะครับ
ถ้า
จะรู้ว่ามินิคอสเป็นผักสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากๆ เพราะว่าเป็นผักที่กรอบแล้วก็มีความฉ่ำน้ำ แต่การปลูกมินิคอสนะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบเจอกับปัญหายอดใบไหม้คลิปนี้นะครับแน็กจะมาบอก
แต่ และใน
สาม ข้อที่จะทำให้เพื่อนๆปลูกมินิคอสได้สวยแบบนี้ save คลิปเอาไว้นะครับและเดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยสำหรับข้อแรกนะครับแน็กบอกเลยว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด
กด
นั่นก็คือการเลือกสายพันธุ์และเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพโดยเราจะต้องเลือกใช้สายพันธุ์ที่ทนต่อสภาพอากาศร้อนทดลองปลูกมินิคอสมาหลายสายพันธุ์แล้วนะครับจะรู้ว่ามินิคอสแต่ละสายพันธุ์มีความทนทานต่อสภาพอากาศร้อนไม่เท่ากันสายพันธุ์ที่แน็กคิดว่าทนต่ออากาศร้อนและทนต่อโรคยอดใบไหม้เป็นสายพันธุ์ที่แน็กเลือกใช้มาตลอด
โดย ใครที่ทด เขาจะ และ ก็
นั่นก็คือมินิคอสสายพันธุ์กรีนคูเปอร์ สายพันธุ์นี้ทนร้อนมากนะครับและทนต่อการ trip burn หรือว่ายอดใบไหม้สวยแล้วก็น้ำหนักดีเหมาะกับมือใหม่ที่อยากทดลองปลูกมินิคอสสายพันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆหลายคนกดไปทดลองปลูกแล้วกลับมารีวิวกันเยอะเลยมาต่อกันที่ข้อ
ทรง และ
สอง เลยนะครับก็คือการฉีดพ่นอาหารเสริมทางใบ และอาหารเสริมหรือธาตุอาหารที่ป้องกันไม่ให้ผักของเราเกิดอาการยอดใบไหม้ก็คือแคลเซียมจะฉีดแคลเซียมโบรอนทุกสัปดาห์นะครับโดยฉีดตอนเช้าผสมกับปุ๋ย
เน็ก
เอ บีถ้าใครอยากได้สูตรอาหารเสริมทางใบนะครับกลับไปดูคลิปที่แน็กปักหมุดไว้ด้านบนได้เลยสูตรนี้เนี่ยใช้ได้กับผักทุกสายพันธุ์เลยนะครับหรือผักของใครนะครับที่เริ่มเกิดอาการยอดใบไหม้ก็สามารถฉีดพ่นอาหารเสริมสูตรนี้เข้าไปได้ที่เขาออกมาใหม่นะครับก็จะเกิดอาการยอดใบไหม้น้อยลง
ถ้า สูตร ใบ
และข้อสุดท้ายนะครับก็คือการพรางแสงสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการยอดใบไหม้นะครับส่วนหนึ่งก็มาจากอากาศที่ร้อนแล้วก็แสงแดดที่แรงมากๆ
ส
ถ้าแสงแดดโดนยอดผักของเราตรงๆนะครับก็อาจจะทำให้ผักของเราเกิดอาการยอดใบไหม้มินิคอสนะครับเป็นผักสลัดที่ห่อหัวแล้วก็อวบน้ำด้วยลักษณะที่เขาอวบน้ำนี่แหละครับทำให้มินิคอสได้เกิดอาการ
เพราะ และ
trip burn หรือว่ายอดใบไหม้มากกว่าผักสลัดสายพันธุ์อื่นๆต้องช่วยพรางแสงให้เขานะครับด้วยสแลนสีเงิน
เรา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นสีที่เหมาะสมกับการนำมาปลูกผักถ้าเพื่อนๆทำตาม
ซึ่ง ถ้า
สาม ข้อนี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้มินิคอสสวยๆแบบในคลิปนี้เลยสุดท้ายนี้นะครับแน็กก็มีข่าวดีมาบอกสำหรับลูกค้าที่ซื้อเมล็ดพันธุ์ของทองกมลฟาร์มหลายคนนะครับที่เรียกร้องให้แน็กเปิดตะกร้าเมล็ดพันธุ์แบบ
และ มีหลาย
ศูนย์จุดห้า กรัมตอนนี้แน็กก็เปิดให้แล้วนะครับ
ตอน
ศูนย์จุดห้า กรัมจะได้เมล็ดประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมล็ดเลยใครที่กดแบบร้อยเมล็ดไปใช้แล้วติดใจนะครับกลับมากดแบบ
ใคร
ศูนย์จุดห้า รับรองว่าคุ้มค่ากว่าแน่นอน